เอาชีวิตรอด hardcore 100 วัน ดูสิว่า จะทำได้หรือเปล่า มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย การเอาชีวิตรอดเบื้องต้นนั้น เราต้องว่ายน้ำ เพื่อได้ปลาแซลมอนมา แต่มันนั่นไม่ใช่ประเด็น โอ้ย ปลาอะไรอะเหรอครับพี่ ปลาอะไรอะพี่ ปลาอะไรอะ ไปไม่ ปลาธรรมดา ธรรมดามวยนี่มันปลาอะไรนี่ เฮ้ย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  เฮ้ยหมู มีหมู เฮ้ยมีตัวอะไรอะแผ่นนะไหนลองให้มันกินหน่อยอุ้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 ย อุ้ยน่ารักอะ กินไหมอุ้ย โอ้ย เงียบ โอ้ยโอ้ยกระดูกปลอมเอ้ากระดูกปลอมเอ้าเอาละครับคุณผู้ชมเนื่องจากคลิปนี้ มีเวลาจำกัด การที่จะทำให้มันถึง100วันมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่มันอาจจะเป็นวิธีที่สกปรกสักหน่อยอันดับแรก slash time at 100 day ครบ100แล้วนะจ๊ะซึ่งผมคิดว่า คนที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะกำหมัดง้างใส่หน้ากูแล้วว่ามึงเล่นเหี้ยอะไรแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนี่คือคอนเทนต์นี่คือคอนเทนต์คุณผู้ชมอาจจะต้องการแบบเอาเวลากูคืนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคผมจะบอกอย่างนึงเป็นความลับของเกม Minecraft เลยละกันนะครับพี่ นั่นก็คือการตัดต้นไม้นั้นจะไม่จำเป็นอีกต่อไปหากเรา
อย่ามายุ่งกับกู
แดกมันเข้าไปทั้งต้นอย่างนี้เลย